ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้กลับมาแล้วนะฮะ กับ Odenya สองห่อนะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวนะ ก็วันนี้เป็นวันที่ผมเพิ่งได้ขนม Odenya นะ ก็คือเดินเข้าไปในเซเว่น แล้วก็เจอสองห่อนะ แล้วผมก็รับมาเลย นี่ครับ ก็ปรากฏว่ามีการ์ดอยู่นะฮะด้านหลัง เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราจะได้ตัวอะไร ขนมนี้ก็ห่อละยี่สิบบาทนะครับ ขนมนี้ก็ออกมาตั้งนานแล้วนะ ผมเพิ่งได้วันนี้เองคุณผู้ชม ผมไม่ได้ไปตามหาไปอะไรแบบคนในกลุ่ม Facebook กันนะฮะ ก็ผมก็รอวันของผมเฉยๆ ครับ คุณผู้ชมก็ไปเทียบกันนะว่าขนมออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะ ผมเพิ่งได้วันนี้เอง เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ เออ เดินเข้าไปได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้ เฉยๆ ไม่ได้อะไรมาก แต่วันนี้อยากซื้อมาดูแล้วก็มาชิมรสชาติว่ามันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรามาแกะการ์ดดูกันว่าด้านในจะเป็นตัวอะไรนะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะการ์ดดูกันเลยนะฮะ นี่ฮะ นี่นะ เป็นรูป อันนี้เป็นรูปจอมมารบู รูป จอมมารบูอ้วนนะฮะ ด้านหลังก็จะเขียนว่าเนี่ยครับ การ์ดหายาก การ์ดอะไรแบบที่ว่า นี่นะ มืดไปวะ เนี่ยประมาณนี้เนี่ยนะ เดี๋ยวมาแกะดูด้านในนะ แล้วก็ห่อนี้ก็เป็น โกคู นะครับ แกะเลย อยากรู้เหมือนกันด้านในเป็นแบบไหน นี่นะ อ่ะ ผมไม่เคยเล่นนะตอนเด็กๆผมจะสามสิบแล้วนะตอนเด็กๆผมก็ไม่เคยเล่นนะครับ การ์ดดราก้อนบอล เห็นเขาฮิตกันก็เลยเนี่ย ผมเพิ่งจะมาลองซื้อดูนะ เนี่ย ซองมันก็จะเป็นสี silver นะครับเพื่อนๆ ประมาณนี้ ด้านหลังก็เหมือนเดิมบอกจำนวนการ์ดมีกี่แบบ มีแบบไหนยังไงอะไรบ้างประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ปึ๊บ ใบแรกนะครับ เป็นจอมมันบู อยากแกะให้มันสวยๆ จะได้ใส่เข้าไปได้นะ ชิบ มาลุ้นกันตัวอะไร โอ้ ได้สองใบนะครับเพื่อนๆ นี่ตะแดน เป็นตัวอะไรครับเนี่ย เป็นตัวมังกรนะเพื่อนๆเนี่ย ประมาณนี้ เหมือนบัตรเขาจะดีนะเนี่ย เป็นกระดาษ ก็ตัวหนึ่งก็เป็นรูป เป็นรูปอย่างเงี้ยครับ ใบหนึ่ง แล้วผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นยังไงนะ อันนี้น่าจะด้านหลังนะเพื่อนๆนะ ด้านหน้ามันเป็นอย่างเงี้ย อันเนี้ย ด้านหน้า ด้านหน้าเป็นอย่างนี้ อะไรก็ไม่รู้ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้เป็น Odenya card สามสิบ anniversary นะครับ ก็เป็นเป็นเป็นภาพรวมการ์ดนะเพื่อนๆสามสิบปีครบรอบ แล้วก็อันนี้ก็เป็นหมายเลขสิบแปดนะ ใบเนี้ย ก็ผมว่าเป็นตัวเกลือไหม ถ้าเป็นตัวแบบนี้น่าจะเป็นตัวเกลือนะ แล้วด้านหลังก็เป็นรูป เอ่อ เนี่ยครับ เทพเจ้ามังกือมังกรนะครับผมพูดเล่นครับ ก็แล้วก็อีกซองนึงนะ เรามาแกะกันเลยครับ เซเว่นไม่ได้ติดป้ายราคาไว้นะ ผมไม่รู้นะว่าโอเดนย่าซองละยี่สิบบาท ผมเพิ่งรู้มาตอนซื้อเนี่ย ตอนแรกผมคิดว่าสิบบาทหรือก็สิบห้าบาทนะครับคุณผู้ชม อ่า เรามาลุ้นกันครับว่าเราจะได้ตัวอะไร ตึ๊ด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 เป็นมังกรด้านหลังเหมือนเหมือนเคยนะครับ ตัวแรกให้ผู้ชมดูก่อน ปริ้ง เป็นตัวอะไรครับ นี่ครับ ตัวอะไรเพื่อนๆอ๋อ Android ยี่สิบ โอ้โห เกลือนะครับเพื่อนๆ เกลือค่อนข้างที่จะเกลือ แล้วก็เหมือนเดิมครับ โอเดนย่ากา อันนี้คล้ายๆกันเลยนะฮะ แต่เป็นมันมันตัวเลขไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆ วี ไอ พี ศูนย์หก กับ วี ไอ พี สิบสอง นะฮะ ไม่เหมือนนะฮะ คนละแบบ แต่เป็นคนละตัวเลขกันนะ อ่า นี่นะครับเพื่อนๆ ก็ได้ประมาณนี้ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ผมคิดว่านะ ผมไม่รู้ว่าพี่ๆเขาเล่นตัวอะไรกัน ก็ผมมองว่ามันเป็นตัวเกลือนะ ตัวเกลือ ตัวไม่โหด ตัวไม่เทพนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ก็ได้เป็น Android มานะฮะ หมายเลข ยี่สิบ กับ สิบแปด ใช่ไหม ก็ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาชิมขนมกันนะฮะ ว่ามันอร่อยหรือเปล่า แกะเลย นี่ครับด้านใน มืดๆดำๆ ขอโทษด้วยนะ ชิมก่อน อืม ก็อร่อยดีนะเพื่อนๆ อืม ซองละตั้งยี่สิบบาทเนี่ย อาจจะไปหาก็อาจจะมีอีกนะ แต่ผมคงไม่หาแล้วผมขี้เกียจ เพราะผมก็เป็นแฟนดราก้อนบอลนะ แต่ก็ไม่ได้แฟนหนักอะไรขนาดนั้น ผมก็ผมค่อนข้างที่จะไปทางโมเดลมากกว่านะครับเพื่อนๆ เรื่องการ์ดเกมอะไรอย่างนี้ผมเฉยๆมาก ผมชอบเป็นพวกโมเดลอะไรอย่างนี้มากกว่า เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ผมค่อนข้างไปทางโมเดลมากกว่านะเพื่อนๆ โชว์โมเดลซะหน่อย การ์ดเกมผมก็ไม่ค่อยไม่ค่อย ไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะ แต่ก็ได้ก็โอเค ก็ได้ก็มาก็ดีนะครับ ประมาณนี้ ก็นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปว่าเราจะมารีวิวอะไรกันหน่อยนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมนะ แล้วก็จะไม่พลาดกับคลิปรีวิวสินค้าต่างๆนานาในช่องผมนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ ลาก่อนครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไป